ปัสสาวะบ่อย ไตอ่อนแอ ดูแลไตยังไง มาฟังคลิปนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าไตเราเริ่มอ่อนแอกันก่อนนะคะสำหรับคนที่ไตอ่อนแอค่ะ หรือว่ามีอาการไตเสื่อมนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะมักจะปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืน สามถึงสี่ ครั้งขึ้นไปนะคะ มีปัญหาเรื่องปัสสาวะเป็นฟองขาวละเอียดเหมือนฟองเบียร์แล้วฟองหายช้าค่ะมีเรื่องคันตามผิว ผิวหมองคล้ำนะคะ จากของเสียค้างอยู่ในเลือดเยอะนะคะ รวมไปถึงจะมีอาการบวมน้ำที่หน้านะคะ หรือว่าหนังตาช่วงเช้าหลังตื่นนอนค่ะ แล้วก็จะบวมกดบุ๋มบริเวณสันหน้าแข้งทั้งสองข้างนะคะ มักจะมีอาการปวดหน่วงที่หลังลึกๆบริเวณบั้นเอว หรือว่ามีอาการอ่อนเพลียซีด เหนื่อยง่าย แล้วก็หูอื้อ มีเสียงในหูได้นะคะ เพราะหูเป็นจุดสะท้อนของไตค่ะ สำหรับใครที่กำลังมีอาการเหล่านี้อยู่นะคะ วันนี้หมอก็มี หก วิธีที่จะช่วยดูแลไตให้แข็งแรงเพิ่มขึ้นมาฝากกันค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือการเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณภาพนะคะ กินผักผลไม้สด แต่ว่าแนะนำเป็นผลไม้ที่ไม่รสหวานจัดนะคะ พวกเงาะ ขนุน ลำไย ลองกอง พยายามเลี่ยงค่ะ แนะนำกินธัญพืชเต็มเมล็ดแทนธัญพืชที่ผ่านการขัดสีแล้วนะคะ อย่างข้าวขาวกับข้าวกล้องหมอก็แนะนำให้กินเป็นข้าวกล้องก็จะดีกว่าค่ะ รวมไปถึงอาหารนะคะ แนะนำกินอาหารที่มีกรดโอเมก้าสามสูงนะคะ อย่างเช่นกลุ่มถั่วค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ที่แปรรูปนะคะ อย่างเช่นพวกกลุ่มอาหารกระป๋อง เนื้อกระป๋องค่ะ หรือว่าอาหารที่แปรรูปเยอะๆนะคะ ของไขมันสูง อย่างเช่นมันฝรั่งทอดค่ะ สองนะคะ ก็คือการดื่มน้ำให้มากขึ้นค่ะ โดยเราจะดื่มเป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนะคะ ผู้ชายให้ดื่มอย่างน้อยวันละ สาม ลิตรขึ้นไปค่ะ ส่วนผู้หญิงก็ สอง ลิตรขึ้นไปนะคะ โดยค่อยๆจิบระหว่างวันค่ะ อย่าดื่มทีเดียวเยอะๆนะคะ และพยายามหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงนะคะ อย่างเช่นน้ำหวาน น้ำอัดลม หรือว่าพวกน้ำผลไม้กล่อง น้ำผลไม้กระป๋องค่ะ สาม ค่ะ ก็คือหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ไม่สูบบุหรี่นะคะ สี่ ค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงการกินยาแก้ปวดต้านการอักเสบค่ะ ห้า ค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ และหกค่ะ ก็คือการกินสมุนไพรที่ช่วยดูแลไตหรือว่าบำรุงไตล้างของเสียค่ะ ซึ่งสมุนไพรที่ช่วยดูแลไตที่หมอจะแนะนำวันนี้นะคะ จะเป็นตำรับชาบำรุงไตตัวนี้ค่ะ ก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับคนที่ปัสสาวะเป็นฟอง ปัสสาวะบ่อย หรือว่ามีโปรตีนรั่วนะคะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องไตเสื่อมสำหรับคนไตเสื่อมระยะ หนึ่งถึงสาม หรืออาการยังเป็นไม่มาก มีปัญหาเรื่องบวมน้ำ ปัสสาวะติดขัดนะคะ หรือใครที่กระเพาะปัสสาวะอักเสบก็สามารถทานได้ค่ะ ชาตัวนี้นะคะจะช่วยในการขับปัสสาวะ ขับสารพิษ แก้เรื่องปัสสาวะกระปิบกระปอยได้นะคะ หากใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยปรึกษาอาการกับหมอได้เลยค่ะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วกดติดตามช่องของหมอนะคะ และหมอจะมาอัปเดตคลิปสาระความรู้ดีๆด้านสุขภาพให้ทุกวันค่ะ